นี่ ป๊าด โอ้โหออนเลยว่ะ ออน
บอกผมอะ
โอ้ยแค่ฟุกแค่ฟุก
อุ้ยเฮีย
ฟุกเฉย
เก่งจังอ่ะ
โค้งไหม
ใช้ได้ไปเชิญ
ขอบคุณครับ
ชนะสองนะฮะชนะสองนะฮะ
ยกขึ้นมาแปะสักมือเหมือนกันด้วย
ไปชนะสามหลุมแล้วนะ ไม่ธรรมดานะ partner
ชนะสามหลุม เขาต่อ ไม่พอเขาอ่อย ชนะนะ